พอดีให้มันยืด แกะส่งตัวไหนเอา มึงส่งสีแดงนั่น
เอาก่อน ตัวเที่ยวไป
สาวยังคือคนขี้แด่เด้อ พวกมันใส่ได้บ่ตัวนี้
แม่เสี่ยวสามารถ ตูดเป็นตูดเด้อ นุ่มเป็นนุ่ม ป้า โหด ถ้าเจ้าได้มื้อไปตีเนาะ สูตรนี่เนาะ
อย่าพาว ออกซะก่อน ขึ้นแล้ว สุดแล้ว
แม่เสี่ยวแท็บดีๆ เด้อ
เฮ้ย คือมึงก็ล็อกไหนเนาะ
การล็อกไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย ของกูมันต้องถอดส่งผมว่า
เอามา ออกมา
แต่กับประกาศล็อกในเลยเนี่ยนี่เนาะ
ฮะ มันกระโปกอยู่ เออ เอาลง มึงก็สิยัดได้เข้าไปเฮ็ดหยัง เอาออกมาโปกข้างนอก ครับ เป็นกางเกงใน แต่ข้างในนั่น เฮ็ดยีสวดอยู่ก็ได้เด้ ของกูนี่มันต้องใส่แบบกางเกงในอันนั้น ข้างในน่ะ มันใส่ไปเล่นน้ำหรือว่าแนวใด
ใช่ แกงขั้นสูงบ่
ใส่ไปแกงขั้นสูงบ่
เอาย่างเขาเบิ่งนำเข้าไป เบิ่งคนค้าประจำ
ป๊าด คือแอวกิ้วเธอใส่ตัวนี้เข้าไปนะ
ป๊าด ตูดเป็นตูด นุ่มเป็นนุ่ม เอวเป็นเอวเป็นเอว ป๊าด
เอานมเติมใส่บ่
นมเติมเอามาด้วย
เอาเติม
ใส่ชุดนี้ย่างรอบบ้าน ให้มันฮู้ไปสิได้หรือบ่ได้ผัว มีการเสริมอีก
เฮ้ย ใส่ตัวนี้ไปรอบบ้านเฮ้ย นี่เน่าเลย
เมานะ มันแขวมันบ่ได้ย่าง มันบ่ได้สั่ง
มันสิหัวบ่ ถ่ายรูปให้มันเบิ่งดู ถ่ายรูปมันเบิ่งดู ใส่โทรศัพท์มึงน่ะ
ตาย้าน ใส่ไปจกเตา โอ้ย เนาะ ลมก็พัดหน่อยๆ เนาะ ป๊าด ป๊าด
เฮ้ย ไม่เจอมัน ฮะ หมวก
เน่า มันบ่ได้เปลี่ยนสี มันบ่เห็นดอก มันบ่ใส่เลย หมวกตายตั้งอยู่
ใส่หมวกอันนี้
เออ มาด้วยแว่นตา
แว่นอีกบ่
ตูดเป็นตูด นุ่มเป็นนุ่ม ป๊าด
โป่งอยู่ในถุงนั้น
โป่ง
ในห้างนั่น
ห้างนี่ มันไม่มั่นใจเหรอ ไม่ใส่แว่นไม่มั่นใจ เนาะ คันแม่นว่ามื้อบุญนี่ค่ะ เอ้ย มากัน มาทานแบบพี่เยินค่ะ
บ่ให้ ชุดนี่ถ้าบ่ได้ผัวฝรั่งนี่ให้มันหูไป นี่นะ
ไปเล่นน้ำเนาะเฮ้ย เลิศได้
ทำไมไม่มีส้นสูง
คิดว่าไปเล่นชายหาดบ่
ผ้าพันคอมันมาด้วย
หืม ผู้ใส่ชุดอันว่ายน้ำ ปฏิใส่ผ้าพันคอ
เอาผ้าพันคนขี้แร่ไปนี่
คนขี้แร่ไว้ ผู้อี ผู้อีไว้
ยังหายเจ้าของในคนแข่งนะ
ก็ถุงน่องขนสัตว์ไง ป๊าด นอดากงอนงอนได้ แอว
เออ
ได้เพิ่นใส่ชุดนี้เข้าไป
หันข้างดีๆ ดูป๊า
สายตูดนะ เลิศค่ะ โอ้ ชุดนางแบบสวย
ฝนลมพัด
มา มา มานั่งดริงก์กัน มานั่งดริงก์ก่อน
มันก็ต้องใส่ชุดอีก
แค่ไปนั่งอยู่ไฮโอ่งบน แต่ว่าชุดกูน่ะมันชุดหมอลำเรื่องได้นี่นะ
ของเฮานี่ชุดตัวตลก
ตัวตลกเนี่ยชุดว่ายน้ำ ที่จริงพอเล่นสงกรานต์ กูจะมือเฮามาเล่นสงกรานต์ย้อนหลังเนาะ เปลี่ยนชุดก่อน
ภาษีออกจูดเหงื่อบ่ได้ก็บ่ได้ออกจูดคนตกแล้ว
ไว้ใส่ไลฟ์สด
ใส่ไปจกเตาเนาะ ว่าแม่เสี่ยว จะใส่ไปจกเตา
ใส่ชุดของเธอ
ซ้ำสิเย็นเนาะ
ตัวใดของเธอนะ ใส่ที่คอกกระป๋อง
ผ้านะมึงสินั่นเข้าไปอีหยัง บ่
กระปุกเอา
บ่เข้ากัน
เจ้าต้องถือดาบนำอันหนึ่ง บางระจัน
ใส่ชุดอันนี้ อารมณ์ไม่ใช่ผ้าสลง
เฮ้ย ใส่ชุดเดี๋ยวนี้ต้องแค่แขกเนาะ
มาเอ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวก็แขกกันมา
ข้างหลัง เบิ่งข้างหลัง
มันมีการยกอันนี้เป็นกินบ่
เดี๋ยวแขกก็มันก็นี่ๆ ไปเลย นั่งยั่วแขกมันฮ้อน อันนี้ก็สิบ่มาเข้าร้านนี่บ่ สองสาวนั่งดิ้งอยู่
บัดสันลงมาดิ
ต้องเอาสาวต่อมมานำ
เบียร์เหลือเมื่อวานค่ะ
หกขวดฉันกินหมดแล้ว
โพด พักแต่เป็นสงกรานต์มานี่บ่ได้พักเลยเนี่ยมันบ่ ทุกวัน
อย่าผักกับอีต้อมกับขึ้นมา อย่าผักกับอี
จนบ่ได้เอาพื้นลงเตา แดงไม่ได้
ทำไมฉันขาวจังเลยคะ
นะ มึงต้องใส่ชุดนี้แล้วก็ไปอาบน้ำ
ทำไมฉันผิวอ่อน
เพราะว่ามันเป็นชุดอาบน้ำ
นี่คือชุดเนาะ
ก้นก็งอนงอน
ก็แม่นแข้วแสกนะมันคือนี่
ฮะ
ใส่ชุดตัวนี้ต้องแข้วหมาก
ใส่ชุดนี้นะแข้วหมาก
อ่ะ ปากดำปากแดงมันสิคือเนี่ย อันนี้มันบ่คือ มืดบ่ฮะสิไปซื้อ
บ่นะ สามีสิไปซื้อให้ เบิดก็กินให้มันนิ่มโลด
บ่คนเดียว
เดี๋ยวกินก่อนละ
เจ๊จอกเลย
เจ๊อะไรบ่
พูดเย็นอยู่ว่าสิบ่ได้จอกคุณ
กะย่าแล้วผมพอแล้ว
ออกแดงลงไปน้ำแดง
จอกง่ายอย่างไรก็มูซะ
อะไรนะพูดนะ
แม่เสี่ยวใส่ชุดนี้เข้าไปคือแม่เล้า
เฮาลงไปสอนฮวกให้ควายอีดอนไล่ส้นเนาะ
จะเป็นแม่เล้าบ่
มันยังสิอยู่อยู่บ่ควายอีดอน
อยู่ มันมีลูกคู่โตแบบนี้นะ
มันได้ลูกเลย
เอาให้ช่วงเฮาไปสอนกุ้งนะเด้ในห้วยแดงนะ
โอ้ย ลูกค้าก็คือบ่มีเข้ามานะเฮ้ย มา อย่าพาว เสียกินดังจวนละ
ดิ้งละ 40 ดิ้งละ 40
สมมุติว่าเฮาขี่รถลงเมืองเมาเนาะ
ลงไปหามัน เอาใส่สติแล้ว เมามันหัวเขียวแห้ง
มันสิว่างอยู่บ่เมาเลยเนาะ
โอ้ย มันก็บ่มีไผในเฮือนมันก็สะอาดมัน
ก็เสีย
มันก็ลงกินข้าวนำมันเฮ้ย เนาะ มันให้กันอยากให้ไปกินข้าวนำอยู่
ลุงมันจังแรกจะขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาเลยจ้ะ
เฮือนเราผัดแฮงฮ้อนนะ แฮงฮ้อนก็อยู่นี่ซ้ำ
หม่องตูบมันได้หม่อง
เฮาก็ลงไปจักหน่อย
หม่องตูบนะมันเย็นอยู่
ลงไปหามันจักหน่อย เพราะอันนั้นแม่ อันนี้มันว่าอยู่กินข้าวกูแน่เป็นขลาดมันก็บอกมันว่ากูขึ้นเปลี่ยนชุด กูลอง
เดี๋ยวจะเราจะลงกัน ยิงเมาพี่น้องเอ้ยจักหน่อยค่ะ
ก็จะต้องมี
ใส่ชุดนี่แล้วก็ไปนอนอาบแดดอยู่หาดพัทยา บางแสน ฝรั่ง เจ้าได้ผัวฝรั่งโลดแม่เสี่ยว
นะ หันหน้าใส่กล้องแน่รถ อายกล้องอยู่
เอานมใหญ่ๆ ใส่กล้องแหน่ หันนมใหญ่ๆ มาใส่กล้องแหน่
ยังบ่เห็น มื้อนี้ยังบ่เห็นนางตื่นนอน
นางบ่ทักบ่ทายเด้อ
มื้อนี้ยังบ่เห็นนางลุก เห็นบ่ แต่เก่านางลุกอาบน้ำจุกๆ
หั้นเด้นั่งอยู่ นางบ่สนใจ
โอ้ย นางลาอาทิตย์หนึ่ง ยังบ่ถึงอาทิตย์นะ
ลาก็จะแม่นลาโพด เห็นกันก็บ่ทักเลย
นางลาอาทิตย์หนึ่ง ยังบ่ฮอดอาทิตย์
ลาอาทิตย์หนึ่งก็ให้สมอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวจักหน่อยจังเฮาจังลงให้ยิงเป็นพี่น้องค่ะ ยิงเบียด เบียดแบบ
กินล้างใส่เขาจังว่าย้ายมาแต่ใจอันนี้เบิ่งทางหน้าเขาก็จะเอาเนาะ
ฝุ่นข้างหลังก็ยังแบบว่า
โอ้ เจ้ากับเป็นสาวเห็นเจ้ามานั่งทางนี้นะ ต่ำเจ้าไม่ลูกค้ามาเลย
มันก็บ่กล้าต่ำแล้วก็จะมันเงือก
เอามานะแม่ลูกค้านะก็ได้ เออ ใส่คือสาวตะเกียงน้อย
เอาออกหมวกอะ เอาผมทิบพุ้น เออ เอาหมวกหันออก เออ เอาแบบผมทิบ เออ มันจะได้เห็นน่ะ เออ <laughs> ผมปิดตาหน่อยนึง แบบว่านั่งจิบเบียร์ นั่งดริงก์ไปแบบว่า
มันตาสะกิดมาใส่เนาะ
นี่แหละ เนี่ยมาจาก นี่เข้ามาเฮือนนะบอก
เจ้าคือได้แว่นตามาใหม่ได้เลย
อันนี้แต่ปีแล้ว
อ๋อ
แต่ว่ามันงามอยู่
แต่ว่าคักอยู่เลย
หมานได้มานี่เนาะ สาธุให้แขกเข้าร้านหลายๆ นี่เด้อ
แต่อยากเอาไปเฮ็ดจิบขังปลายามปลาลองอันนี้
ของกูนะ
มันก็รอด ปลาซิวรอดบ่อยู่
ปลาขาวเฮ็ดปลาแดก บ่เสี่ยวเจ้าก็นุ่งมันคู่กันที่เจ้าก็นุ่งชุดเหลืองนี่
ผ้าสิบ่ผ่าวะล่ะ
มันสิผ่าตาย
ช่วงนี้แฮง
กูบอกว่าให้นางใส่ชุดนี้นางว่า
ช่วงนี้แฮงอากาศ
บ่ย่านฝนตกฟ้าลง เมื่อวานนี้นะอยู่ยังก็อยู่นครพนมนะ ยายเกี่ยวหญ้าอยู่ว่า 2 วันผ่านมานะ ฟ้าเปรี้ยงลงมาเลย
ก็นั่นแหละ ฟ้ามัน
กำเกี่ยวยังอยู่มือ
แม่นเกี่ยว เอาแบบว่า
เราจังย่าน เราจังกลัวมันนะ
เอาเกี่ยว เกี่ยวหญ้าก็ยังโดนฟ้าผ่า มันออกขาว
เราเสียวๆ ครับ ฝนตกใหม่เนี่ยนะยาก
ฝนใหม่ฟ้าใหม่แฮงเนาะ แฮงเป็นตาย้าน
เมื่อคืนนี้เขายังปิดเครื่อง ปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็ปิดเครื่องตอนตี 3 ตี 4 มันเริ่มแห้ง
ปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็ยังว่าปิดเครื่องอีก
จะไม่สิปิดโหมดเครื่องบินได้ยังปิดเครื่องแล้วก็แล้ว
บัดเทิงยามโมงปลุกหาย่านมันเปิดเอง ก็รอก็รอ
บ่เกี่ยว ฮอดยามโมงปลุกมันบ่ได้เกี่ยวกับอีนั่นอยู่แล้ว
มันก็ปลุก มันก็โทรศัพท์มัน
ปลุกแล้วตื่นบ่
หากโทรศัพท์นะมันเปิดเอง คันเทิงยามโมงปลุกนั่น
โอ้
เขาก็มันเปิดเองก็แค่นี้ก็ปิดเครื่องบินมันแล้ว เสียยก
นะ เสียงกลืนนะ
เพราะฉะนั้นข้อยบ่กล้าเงย
เดี๋ยวนางจะใส่ชุดนี้ไปเลาะบ้านนะคะ
บ่กล้าเงยชูพยาเอ็นข้อขึ้น
พี่พา รองเท้าก็ยังไม่ได้ไปซื้อมาแจกเลยนะคะ เราจะเอาช่วงไหนพ่อใหญ่ก็เกือบขาดแล้ว เราก็จะมาแจกพ่อใหญ่ตุย
ๆ ว้าวนมคือไปสองสั้น
แล้วก็ไอ้ยังเขาลูกสามน่ะ เขานั่นบอก
ฮะ
เขาโพ้เข้ามาแล้วบอก
อะไร
มาอยู่ไปมือบอก
พี่น้องเขาอีก
อ๋อ
แม่เขานะน้องแม่เขา ก็รับไป
จ้ะ
ก็ติดตามคลิปหน้าเด้อครับ
ติดตามลูก
อันนี้มาลองชุดเฉยๆค่ะ ยังไม่ได้ออกล่าค่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปยั่วเพื่อนสาวอยู่ใต้
อันนั้นหัวแก้ว
เพื่อนสาวเมา
เดี๋ยวเพิ่นสิใส่เลาะบ้านนั่น ใส่เลาะบ้านท่าแดด ก็ติดตามคลิปหน้าเนาะครับ ไปแล้วครับ สบายดี
เอาก็บ่ได้ไปเฮ็ดไป